Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเป็น EP ที่39ก็จะเป็นดวงของวันที่ 12-18 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีดาวย้าย1ดวงสัปดาห์ที่แล้วเราดูเป็นไพ่ยิปซีไปใช่ไหมคะสัปดาห์นี้ก็กลับมาเป็นโหราศาสตร์เช่นเดิมแต่ว่าพิมพ์ก็เปิดควบคู่กับไพ่ยิปซีไปด้วยนะอันนี้ก็คือดูให้ทั้ง2อย่างเลยแล้วก็ทำให้เรื่องราวมันกลมขึ้นพอดูทั้ง2อย่างนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะมีดาวย้าย1ดวงก็คือดาวอาทิตย์นะคะปกติดาวอาทิตย์จะย้ายเดือนละ1ครั้งอยู่แล้วก็จะอยู่กลางๆเดือนปฏิทินที่พิมพ์ใช้ก็จะอยู่กลางเดือนแต่ว่าถ้าเป็นแบบฝรั่งใช้เขาก็จะอยู่ปลายเดือนก่อนมันก็จะย้ายแล้วล่ะเวลาเราจะบอกว่าตอนนี้เป็นราศีอะไรเนี่ยดาวอาทิตย์ก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะคะตอนนี้เขาก็ย้ายมาสู่ราศีกรกฎใครที่เกิดในช่วงนี้ถ้านับตามราศีเดือนเกิดนะคะก็จะเป็นคนที่เกิดราศีกรกฎค่ะต้องบอกก่อนว่าในช่องราศีกรกฎอะค่ะมันไม่ได้มีดาวอาทิตย์ดวงเดียวที่ไปอยู่ในช่องนั้นแต่ว่ามันมีดาวถึง3ดวงรวมดวงอาทิตย์แล้วก็จะมีดาวอังคารนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ร่วมด้วยนะคะเวลาที่ดาวไปอยู่ในช่องช่องนึงหลายๆดวงมันจะมีความผสมผสานกันเกิดขึ้นนะคะของดาวแต่ละดวงคือถ้าดาวมันเข้ากันได้มันก็จะดีแต่ว่าถ้าดาวมันเข้ากันไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ซึ่งในนี้ก็มีดาวที่เข้ากันไม่ได้อยู่เซตนึงนะคะคู่นึงก็คือดาวอาทิตย์และดาวอังคารถ้าเป็นตัวเลขหลายคนคงนึกออกว่าเลข13มันเป็นเลขอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับช่วงนี้เขาก็จะอยู่กันไปสักพักใหญ่เลยถามว่าดาว3ดวงนี้มารวมกันดีไหมก็บอกว่าไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ถึงจะมีคู่ที่มันเข้ากันได้ดีแต่มันก็จะมีคู่ที่เข้ากันไม่ได้ด้วยนะคะสัปดาห์ก่อนๆที่พิมพ์พูดไปอะนะคะเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัสถอยหลังเศรษฐกิจจะชะลอตัวแต่ว่าถ้าเป็นปีก่อนอะตอนที่ดาวพฤหัสเริ่มถอยหลังอะอัตราส่วนของคนติดโควิดอะมันจะถอยหลังไปด้วยแต่ปีนี้เหมือนว่าจะไม่เป็นแบบนั้นแฮะเราเอาของปีก่อนมาอ่านไม่ได้อะนะคะแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวมองเห็นกันเป็นภาพใหญ่ๆนี่ก็คือชัดเลยว่ามันมีหลายธุรกิจที่มันเริ่มปิดนู่นปิดนี่กันแล้ว lay off พนักงานเกิดขึ้นนะคะไม่ทำต่อในหลายๆภาคส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้ต่อให้ไม่ดูดวงดาวหรือว่าดูดวงเนี่ยเราก็พอจะเดากันออกอยู่แล้วเดือนนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นภาคต่อจากเรื่องราวนั้นๆนะมีโอกาสที่จะมีการ lay off พนักงานเกิดขึ้นเช่นเดิมนะคะมีการจำกัดบุคคลหรือว่าให้บุคคลบางกลุ่มเนี่ยอยู่ที่บ้านก็อาจจะเป็น work from home เหมือนเดิมต้องระมัดระวังนะคะสุขภาพด้านจิตใจของคนรอบข้างด้วยในช่วงนี้นะคะเพราะว่า ดาวอุบัติเหตุมันก็แปลได้อุบัติเหตุก็ได้ปิดกิจการโยกย้ายก็ได้หรือว่าแปลแบบที่รุนแรงกว่านั้นก็ได้ทุกคนน่าจะนึกภาพออกว่ามันแปลว่าอะไรได้ทีนี้นะคะนอกจากนั้นมันอาจจะมีการรวมตัวของหลายๆภาคส่วนเกิดขึ้นไม่ไหวแล้วอะคืออยากด่าไม่ไหวอะเราคิดว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นประท้วงออกมาเดินถนนแต่ว่ามันอาจมีอารยะขัดขืนบางอย่างเกิดขึ้นนะคะคือมีความหัวร้อนเกิดขึ้นได้นะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวไม่แนะนำให้รวมตัวนะคะเพราะว่ามีดาวเกี่ยวกับการรวมตัวมันเกิดขึ้นแต่ว่าการรวมตัวของดาวอันนี้มันก็จะมีเหมือนดาวไม่ดีผสมแทรกอยู่ด้วยอะค่ะถ้ารวมตัวกันช่วงนี้ต้องรวมตัวกันทางโซเชียลมีเดียดีไหมหรือว่ารวมตัวกันมีระยะห่างหน่อยนึงยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะส่วนภาพรวมเนี่ยถามว่าดาวเดือนนี้ไม่โอเคโอเคสัปดาห์นี้ไม่โอเคแล้ว ในช่วงเดือนถัดไปหรือว่า2เดือนถัดไปมันก็จะโอเคไหมก็อาจจะต้องตอบว่ามันยังไม่โอเคขนาดนั้นนะทุกคนแล้วก็ดาวพฤหัสที่เป็นตัวที่บอกว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีมันยังคงเดินไม่ปกติจนถึงปลายปีเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่า ลัคนาราศีพิจิกนะคะในเรื่องของการงานเราก็ต้องไปดูดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นดาวการงานของคนพิจิกดาวการงานของราศีพิจิกเดินออกจากช่องมรณะแล้วไปเข้าช่องอื่นแล้วก็คือมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ไปเจอดาวที่ไม่ค่อยดีผสมอยู่ด้วยนะคะก็มองว่าเฮ้ยงานก็จะเยอะขึ้นแหละแต่ว่ามันก็จะเจอคู่ค้าลูกค้าหรือว่าคนที่ไปคุยแล้วมันไม่ลงตัวสักเท่าไหร่อีกฝั่งเป็นคนเยอะมากเลยเรารู้สึกว่าเราจะต้องทะเลาะกันเกิดขึ้นกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะต้องระมัดระวังเรื่องทัศนคติของเรากับผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าไม่ตรงกันจริงๆมันได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งลูกน้องนะเอาเป็นว่าเป็นเรื่องคนแล้วกันมองว่างานค้าขายเนี่ยเวลาแบบมีคนมาตีกันแย่งของเราเนี่ยถือว่าดีใช่ไหมเราก็เลยมองว่าโอเคคนอาจจะเข้ามาเยอะเราอาจจะรับผิดชอบหรือว่าเหมือนรับมือไม่ได้กับความเยอะของคนที่มันเข้ามาในตอนเนี้ยพอรับมือไม่ได้เขาอาจจะหาเรื่องเรานิดนึงแต่ว่าเรายังคงดีลได้อยู่ช่วงนี้ให้ทำตัวนอบน้อมไปก่อนนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวของคนราศีพิจิกเนี่ยยังอ่อนแรงอยู่แล้วก็ดาวเกี่ยวกับคู่ค้าเนี่ยเป็นดาวของคนที่มีตังค์เฮ้ยเราอย่าไปสู้เลยในช่วงที่เราสู้ไม่ได้นะคะตอนนี้สู้ไม่ได้จริงๆเด้อส่วนเรื่องการเงินนะคะมองว่ายังคงขาดสภาพคล่องประมาณนึงสาเหตุมาจากข้อแรกดาวพฤหัสก็ยังไม่ดีดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินของชาวราศีพิจิกส่วนอีกดวงนะคะที่เป็นการเงินของพิจิกก็คือดาวพุธนะคะแล้วตอนนี้ดาวพุธมันย้ายไปอยู่ในช่องที่เรียกว่ามรณะมรณะแปลว่าเสียเงินไปนะคะช่วงนี้ก็จะเสียเงินเยอะหน่อยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่เสียค่าประกันเสียค่าอะไรที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ทรัพย์สินมรดกหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับผ่อนเป็นรายปีนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นในช่วงนี้ระวังเสียตังค์หน่อยนะเรื่องความรักนะคะสำหรับชาวพิจิกถ้าเป็นคนโสดเราว่ามีคนเข้ามาคุยแต่ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างทำให้ไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้ในช่วงนี้หรือว่าคุยกันไปก่อนนะยังไปเดทกันไม่ได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็อยากให้ระมัดระวังคนที่เพิ่งเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาแล้วเพิ่งเข้ามาในความสัมพันธ์เราเราก็ไม่ชัวร์ว่าเขาจะพร้อมเดินไปข้างหน้าหรือเปล่าโควต้าของดาวที่มันมาอยู่ด้วยกันแบบนี้มันก็หลายเดือนเหมือนกันนะมองว่าก็ลองคุยกันไปก่อนนะคะ ส่วนคนมีแฟนแล้วนะคะก็ความสัมพันธ์ก็จะเดินไปข้างหน้าด้วยความที่เวลาดาวประจำตัวเรากับดาวคู่ครองมาอยู่ด้วยกันน่ะมันจะอ่านว่าเหมือนเราได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรักแต่ว่าดาวภายนอกอ่ะมันยิงเข้ามาแล้วมันไม่ดีก็จะทำให้โอเคเราใช้เวลาร่วมกันได้แต่มีข้อจำกัดบางอย่างนะตอนนี้เราอยู่ด้วยกันนะแต่มันขมๆนะก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เดินไปอึดอัดไปแล้วก็ดีไปแบบงงๆนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ไปหรือไม่ก็เป็นช่วงที่เรากับคนรักเข้ากันได้ดีแต่ว่ามันมีอุปสรรคเกิดขึ้นทำให้จะต้องจับมือกันก้าวข้ามสถานการณ์นี้นะคะวันนี้จบลงแล้วอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้เขาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ